อัตลักษณ์ที่ดีบนโลกออนไลน์ หรือ Digital Citizen Identity เป็นอย่างไรนั้น เกี่ยวข้องอย่างไรกับชาวโซเชียลมีเดียไปชมกันนะคะ การสร้างอัตลักษณ์ที่ดีบนโลกออนไลน์ คือความสามารถในการสร้างและบริหารจัดการอัตลักษณ์ที่ดีของตนเองบนโลกออนไลน์ ทั้งด้านความคิด ด้านความรู้สึก และด้านการกระทำอย่างมีวิจารณญาณ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ด้าน โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ด้านการเรียนรู้ การพัฒนา และการสื่อสารกับผู้อื่น การสื่อสารยุคดิจิทัล เมื่อต้องใช้การติดต่อสื่อสารกันบนโลกออนไลน์ ควรมีวิจารณญาณ คิดก่อนโพสต์ ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความ หรือการแชร์ข้อมูลข่าวสาร การรู้เท่าทันสื่อดิจิทัล เป็นการเรียนรู้และการติดตามการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอยู่เสมอ เพื่อให้สามารถใช้สื่อดิจิทัลได้อย่างสร้างสรรค์ การทำธุรกรรมออนไลน์ เมื่อมีการซื้อสินค้าออนไลน์ ผู้ขายจำเป็นต้องมีความรับผิดชอบ และรักษาข้อมูลส่วนตัวของผู้ซื้อ โดยไม่เผยแพร่ข้อมูล หรือนำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดความเสียหายตามมา 2. ด้านการเคารพตนเองและผู้อื่น การเข้าถึงสื่อดิจิทัล เป็นความสามารถในการค้นหา และเข้าถึงสื่อดิจิทัลอย่างเท่าเทียมกัน มารยาททางดิจิทัล เป็นการปฏิบัติตัวในสังคมออนไลน์ ด้วยความเคารพและไม่รังแกผู้อื่น กฎหมายดิจิทัล เป็นกฎระเบียบข้อบังคับที่กำหนดขึ้นมา เพื่อกำกับดูแล ป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล 3. ด้านสิทธิและความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น สิทธิและความรับผิดชอบทางดิจิทัล ผู้ใช้งานสามารถใช้สื่อดิจิทัลในการแสดงออกได้อย่างเป็นอิสระ แต่ต้องมีความรับผิดชอบต่อการกระทำดังกล่าวของตนเอง ความเป็นอยู่และสุขภาวะทางดิจิทัล เป็นการค้นหาความสมดุลของตนเองกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล โดยการดูแลตัวเอง ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ รวมทั้งความเสี่ยงอันอาจเกิดจากการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล การรักษาความปลอดภัยทางดิจิทัล เป็นการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคล และอุปกรณ์ดิจิทัลจากผู้ไม่ประสงค์ดีบนโลกออนไลน์